ต่อไปนะครับจะเป็นการ ส่งโปรแกรมนะครับจาก ยู เอส บี นะครับเข้าสู่หน่วยความจำของเครื่อง นะครับ วิธีการป้อนข้อมูลนะครับ หรือโหลดโปรแกรมเข้าเครื่องนั้นสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ไปที่โหมด Edit นะครับ กดโปรแกรม นะครับนะ ที่ หน้า dir ตรงนี้ นะครับ จะเป็นชื่อโปรแกรมนะครับที่มีอยู่ในเครื่องนะครับนะ จากนั้นนะครับเราจะไปเช็คนะครับชื่อของโปรแกรม นะครับ ไปที่ปุ่มนะครับ โอ พี อาร์ ที นะครับ จากนั้นแล้วเลื่อนนะครับไปหาคำว่า device นะครับ นะตอนนี้นะครับจะเรียกหน่วยความจำนะครับก็คือ ของแฟลชไดรฟ์นะครับนะก็คืออยู่ที่ ยู เอส บี mem นะครับถ้าเกิดไปทางด้านซ้ายนี้จะเป็น ซี เอ็น ซี mem คือหน่วยความจำของเครื่อง นะครับก็เลือก ยู เอส บี mem นะครับจะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยที่มีอยู่ในแฟลชไดรฟ์หรือ ยู เอส บี ของเราเนี่ยมีแค่เพียงโปรแกรมเดียว ก็คือโปรแกรม โอ ห้าพัน ดอท เอ็น ซี นะครับ ทีนี้จะลองป้อนข้อมูลเข้า เครื่องนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็ให้กลับไปที่ device แล้วเลือก mem นะครับของเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ จากนั้นแล้วนะครับนะ ไปที่คำว่า F input นะครับก็คือเราจะ input โปรแกรมหรือไฟล์เข้าไปนะครับ กด นะครับ จากนั้นแล้วนะครับชื่อเมื่อกี้ในแฟลชไดรฟ์ของเราก็คือ O นะครับ ห้าพัน นะครับ .nc นะครับ ตอนนี้จะทดลองพิมพ์แค่เฉพาะ O ห้าพัน ก่อน นะครับนะจากนั้นแล้วกด F name นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ระบุว่าเมื่อเราเอาไฟล์จาก ยู เอส บี เนี่ยแล้วมาเข้าเครื่องแล้วเนี่ยจะให้ชื่อว่าอะไร นะครับ มันมี O นำหน้าอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็ใส่ชื่อไปก็ให้มันชื่อ ห้าพัน เหมือนกัน นะครับ กด O set นะครับ นะจากนั้นแล้วกด ยืนยันนะครับ accept เข้าไปนะครับ ในครั้งแรกนี้เนี่ย นะครับจะขึ้น alarm นะครับ เราไปเช็คดู alarm นะครับนะ alarm จะแจ้งว่านะครับไฟล์ดังกล่าวเนี่ย ต้นทางเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องอย่างไร เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราพิมพ์แค่ O ห้าพัน เรายังพิมพ์ชื่อของไฟล์นั้นไม่ครบ นะครับอ่ะกด reset ครับ นะครับ จากนั้น เรากลับไปที่ ในส่วนของ เมมของเครื่องครับ เหมือนเดิมตรงนี้ นะครับ กด F นะครับ นะ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นแล้วพิมพ์ชื่อให้เขาครับ O ห้าพัน dot นะครับ n นะครับ shift c นะครับ dot nc นะครับ กด fname เข้าไปนะครับ จากนั้นแล้วชื่อเหมือนเดิมครับ ให้มันชื่อ ห้าพัน นะครับ เหมือนกันนะครับ กด o set นะครับ จากนั้นกดยืนยันครับ exit นะครับนะโปรแกรมนะครับจะถูกเข้าป้อนเข้ามายังในเครื่องแล้วนะครับ ชื่อ O ห้าพัน นะครับ จะมีตัว alarm ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ทีนี้มาตรวจสอบในส่วนของโปรแกรมนะครับ ที่ส่งเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับนะก็พิมพ์ O ห้าพัน นะครับ กด O search นะครับ อันนี้คือข้อมูลโปรแกรมนะครับที่เราได้พิมพ์เอาไว้นะครับ สร้างเอาไว้นะครับนะโปรแกรมดังกล่าวก็ถูกป้อนเข้ามายังเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ในความจำของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนของการส่งถ่ายข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์เข้า memory ของเครื่องนะครับ ก็ปฏิบัติได้ตามดังนี้นะครับ